อ่ะตอนเนี้ยเราอยู่เมืองลับแล
อ่ะ
เขาห้ามพูดโกหก ให้ <laughs> ถามว่า อร่อยไหม
เพราะฉะนั้นนี่คือสมัยเด็กๆเคยกินยังไงป้าแตนก็กินอย่างนั้น
จ้า
ป้าแตนก็เลยอยากให้เรากินแบบนั้น
อันนี้คือพันธุ์ผักจริงๆ
พันธุ์ผักจริง
ทำยังไงอะคะ
แบบข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
ทำข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
อ๋อละเลงบนฝาหม้อแล้วก็ให้มันนึ่งและเป็นแผ่น ตากกี่แดดนะ
มีแดดค่ะต้องเสร็จแล้วก็ไปตากกับแดด
แป้งข้าวเจ้าแป้งขนมจีน
ข้าวเจ้า
แป้งขนมจีนนี่
แป้ง ต้องเอาไปหมักก่อนไหมคะ
แป้งขนมจีนน่ะที่เขามาเขาหมักไว้แล้วก็
เอาหมักแล้ว
โอ้ให้มีกลิ่นแป้งหมักหน่อยๆ